เผื่อท่านผู้ชมสงสัยว่าเกม Nintendo Switch 2 เนี่ยมีอะไรเล่นบ้างนะเรามาดูกันนะครับผม เกมแรกนะครับนี่Hyrule Warriors นะครับ Age of Imprisonment นะเกมนี้เนี่ยเหมือนที่เคยเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วลุงแมวไม่ได้เป็นแฟนของสายมูโซเลยนะครับไม่ได้ชอบเล่นแบบแอคชั่นสไตล์ฟันๆเลยนะแต่ว่าลุงแมวเป็นแฟนของ Zelda มากๆนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้นี่ มีโอกาสเดี๋ยว จำไม่ได้แล้วว่าเหตุผลคืออะไรคิดไงก็ไม่รู้นะแต่คิดว่าจากการที่เราชอบ Zelda มากๆนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ตัว Switch 1อ่ะก็จะมีภาคนี้ออกมาใช่ไหมก็เลยคิดว่าไหนๆเราเป็นแฟน Zelda ก็เลยไปเก็บให้ครบนะครับ Hyrule Warriors Age of Calamity นะแต่ว่าพอได้มาเล่นนะครับก็พบว่าโหนี่มันเป็นเกมที่ดีนะครับเขาตั้งใจมันไม่ใช่เกมมุโซที่แบบมา reskin เฉยๆแต่มันจะมีความเป็น Zelda อยู่เต็มเปี่ยมนะหรือว่ามันมีเรื่องราวของ Zelda อยู่นะแล้วก็Age of Imprisonment เนี่ยก็เป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าเติมประสิทธิภาพของตัว Nintendo Switch ที่ 60 fps มาเนื้อหน้าจอขนาดใหญ่ใช่ไหมแล้วก็ตัวเกมเนี่ยสำหรับคนที่ใหม่มากสำหรับสายมุโซลงมาถือว่าสนุกเลยนะครับมันเป็นคล้ายๆกับเกมแอคชั่นฟันดะรัวๆใช้ท่าไม้ตายในทีมเรามีหลายคนเนอะผสมท่าไม้ตายกันแล้วแบบแอคชั่นท่าไม้ตายเป็นเหมือน slow motion อะไรแบบเป็นท่าไม้ตายสะใจนั่งดูไปเรื่อยๆเนอะแล้วก็มีการวางแผนใช้พลังบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่าสำหรับลุงแมวคิดว่าอาจจะไม่ได้เป็น ส่วนหลักนะคือมันเล่นสนุกอะประมาณนั้นนะเล่นสนุกแล้วก็เล่นได้เพลินๆแล้วก็ถึงแม้จะมีเวลาสั้นก็ตามนะก็ยังสามารถเล่นได้นะครับแล้วก็เรื่องราวก็น่าติดตามอยู่ประมาณนึงก็เลยลุงแมวจำได้ลุงแมวพกไปในหลายๆที่นะแล้วก็พอมีเวลาว่างก็หยิบขึ้นมาเล่นน่ะอันนี้คือฟินมากนะ ก็เลยเป็นหนึ่งในเกมที่ชอบมากนะครับของตัว Switch 2 นะตัวนี้อย่าพลาดอย่าพลาดนะครับ อันที่2ก็คือเกมนี้เพิ่งออกนะครับ Octopath Traveler นะอันนี้ก็อยากจะแนะนำเหมือนกันสำหรับใครที่ยังหาเกม JRPG บน Nintendo Switch นะเป็น The One นะครับแล้วรู้สึกว่าเกมเก่าๆก็อาจจะดูเก่าไปใช่ไหมอยากได้เกมใหม่แนะนำเกมนี้นะครับเกมนี้อาจจะไม่ได้เป็น Exclusive ของตัว Switch 2 หมายความว่าเล่นบน PS5 ก็มีนะเล่นบน Switch 1 ก็ได้เล่นบนตัว PC พกพาก็ได้นะครับแต่ว่ารู้ไหมว่า format เกมประมาณนี้เนี่ยเล่นบนตัวเครื่อง Switch 2 เนี่ยมันเพลิดเพลินนะเพราะหน้าจอขนาดใหญ่ใช่ป่ะแล้วก็เกมนี้ก็คือเกม JRPG Turn Based JRPG นะของ Square Enix นะครับแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างจากภาค 1 กับภาค 2 อันนี้คือภาค 0 นะก็คือว่าเราสามารถสร้างตัวละครเองได้นะครับเพราะฉะนั้นน่ะมันก็จะมีความผูกพันในอีกระดับหนึ่งนะสำหรับลุงแมวนะครับแทนที่จะเล่นเป็นคนอื่นเราเล่นเป็นตัวเราเองเงี้ยแล้วก็มีเรื่องราวอะไรที่เข้มข้นมากทีเดียวนะครับก็อยากจะติดตามต่อไปว่าเป็นยังไงการจัดทีมนะมันเป็นระบบทีมนะครับการจัดทีมก็ เข้าใจง่ายไม่ได้ซับซ้อนมาก แต่ว่าการต่อสู้เนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับสำหรับเกมนี้นะมีการใช้แบบชาร์จพลังรออะไรเงี้ยสนุกสนุกอยากให้ไปลองการภาพสวยเสียงดีเพลงเพราะนะครับเป็น 2D HD นะอันนี้พลาดไม่ได้เหมือนกันอันที่2นะครับ อันที่3นะอันนี้ไปเร็วๆนะครับ Donkey Kong Bananza คือสำหรับหลายๆคนน่าจะชอบ platformer น่าจะชอบสุดๆนะคือลุงแมวเองเนี่ยพอเล่นก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ดีมากนะครับแล้วก็รู้สึกประทับใจทุกครั้งที่เล่นแล้วก็มีภาษาไทยด้วยใช่ไหมแต่ว่าณ จุดนี้นะพอเล่นไปสักระยะเนี่ยเราก็ไม่ได้เป็นแฟนของแนว platformer มากนะครับก็อาจจะไม่ได้รู้สึกแบบอู้สุดๆกับเขาเยอะอะแต่ก็ถามว่าเป็นเกมที่ดีไหมเป็นเกมที่ดีนะเป็น platformer ที่สนุกไหมก็สนุกแล้วก็มีภาษาไทยด้วยนะครับถ้าใครตามหาเกม platformer นะเล่นได้เพลินๆไปเรื่อยๆนะครับเล่นได้ทุกเพศทุกวัยเป็นมิตรอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่ากดเหมือนกันนะครับตัว Donkey Kong Bananza นะ แล้วก็แน่นอนอันนี้มาแพ็กกันนะครับตัว Dragon Quest นะHD 2D Remake ภาค3นะแล้วก็ภาค 1 กับภาค 2 ตอนนี้ทั้ง 3 อันเนี่ยสามารถเล่นเป็นแบบ 60 FPS ได้แล้วนะครับบนตัว Nintendo Switch 2 นะก็เด็ดอยู่นะครับแล้วก็รายละเอียดดีคุณภาพสวยกราฟิกดีนะครับเสียงพากย์ไม่แน่ใจว่าอาจจะไม่ได้มีทั้งหมดนะหรือไม่มีเลยนี่ไม่แน่ใจ <laughs> จำไม่ได้แล้วแต่ก็ถือว่าเล่าเรื่องได้ดีนะครับเล่าเรื่องได้ดีเพลงเพราะนะกราฟิก2D HD ก็ดีแล้วก็การต่อสู้อะไรก็โอเคเรียบง่ายนะครับมันก็จะเป็นกึ่งๆแบบได้ถ้าเราเปรียบเทียบกับ Octopath Traveler นี่ก็อีก feel หนึ่งอ่ะอันนี้มันจะเป็น old school กว่านะแต่ว่าสำหรับคนที่ชอบเล่น JRPG อันนี้ก็สนุกอยู่แล้วนะครับรู้ว่าเล่นภาค 3 ไป น่าจะเป็น 10 กว่าชั่วโมงอ่ะแต่ก็พอกลับไปเล่นทีจำไม่ได้ไงแล้วก็พอภาค 1 ภาค 2 ออกเนี่ยก็ไปเล่นภาค 1 ไปได้เยอะแล้วเหมือนกันนะน่าจะไม่ถึง 10 เกือบเกือบ 10 แล้วมั้งไม่แน่ใจนะแล้วก็ภาค 2 ไม่ได้เล่นเลยนะครับแต่ไตรภาคนะของผู้กล้าจำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะอันเนี้ยต้องเล่นนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบ JRPG แนะนำนะบนตัว Nintendo Switch 2 นะครับผมเล่นได้เพลิดเพลินทีเดียว Metroid Prime อันนี้เป็นอีกอันนึงนะที่ ชอบมากนะครับตอนที่ซื้อมาแล้วก็เล่นแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้เล่นเยอะมันออกมาช่วงปลายปีพอดีนะก็ มันคือการเล่นเกมผจญภัยในเชิงแบบเป็นมุมบุคคลที่1ใช่ไหมถือปืนแต่เราคิดว่ามันจะ action แหละจริงๆมันก็ไม่ขนาดนั้นเนอะมันเป็นเกมผจญภัยนะครับเกมไขปริศนาอะไรทำนองเนี้ยนะเป็น puzzle ต่างๆนะครับแล้วก็ความเจ๋งเนี่ยนอกเหนือไปจากการที่ตัวละครเราจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ เปิดปริศนานะประตูตรงนี้เคยไปไม่ได้เนาะเดี๋ยววนไปวนมาเอาอัญมณีอันนี้ไปใส่ตรงนู้นแล้วมันจะเปิดได้อะไรเงี้ยคือปริศนาเอ๋ยจะ ค่อยๆคลี่คลายเปิดแผนที่ไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันยังมี การในเชิงถ้าเป็นในเชิง performance ของ Switch อะมันคือการได้ทดสอบนะครับ 120 FPS นะในแบบพกพาด้วยนะถ้ามาจำไม่ผิดนะว่ามันเป็นประมาณไหนนะครับ ซึ่งก็ช่วยเรื่องการ motion sickness ไปได้เยอะเหมือนกัน อันนี้ก็อยากจะแนะนำนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าถ้าไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นข้างหลังนะก็คือว่าลุงแมวก็ เป็นแฟน Amiibo ซะด้วยนะ ก็ซื้ออันนี้มาครบเลยนะครับ เด็ดอยู่เด็ดอยู่ ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่แนะนำถ้าอยากได้เกมผจญภัยนะ Cyberpunk 2077 นะครับ อันนี้คือเป็น Ultimate Edition นะ อันเนี้ยไม่ได้เล่นเยอะมากเนาะสาเหตุหลักๆก็คือเพราะว่าตอนนั้นไม่มีจอยตัว GameSir G8 Plus ตัวนี้นะ ก็คือเล่นไม่ถนัดเลยแหละ ถ้าถามลุงแมวก็คือ ถ้าเกิดสมมุติว่าเล่นตัว Nintendo Switch 2 เฉยๆนะครับ โดยที่ไม่ใช้ตัวจอยเสริมนะสำหรับลุงแมวนี่คือลุงแมวเล่นไม่ได้นะลุงแมวไม่โปรขนาดนั้นนะรู้สึกไม่ถนัดนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ลองอีกครั้งว่าถ้าเกิดเล่นกับตัวจอยเสริมแบบ GameSir G8 Plus เนี่ยจะเป็นยังไง แต่ว่าโดยพื้นฐานก็คือกราฟิกใช้ได้นะครับ แล้วลองคิดว่ามันมาอยู่ในโหมดพกพานะ ในตัวรู้ไหมไม่แน่ใจว่า 60 fps หรือเปล่านี่อันนี้จำไม่ได้แล้ว แต่ก็ถือว่าน่าจะโอเคแหละ แล้วก็มีภาษาไทยด้วยนะครับ หน้าจออาจจะเล็กไปไหมก็ไม่เพราะมันเป็น 8 นิ้ว เดี๋ยวต้องมาลองดูกัน เดี๋ยวต้องมาลองดูกัน 7.9 นิ้วสิไม่ใช่ 8 นิ้ว เดี๋ยวต้องมาลองกันอีกที แต่ว่าถ้าใครหาเกม FPS ภาษาไทยนะครับ เป็น เขาเรียกอะไรล่ะ Deep เลยแหละ เป็น Deep RPG นะ ของฝั่งตะวันตก อันนี้เป็นน่าจะเป็น เฮ้ย น่าจะเป็นเกมแรกเลยหรือเปล่า ที่เป็น RPG ฝั่งตะวันตกที่เล่นบนตัว Nintendo Switch 2 โอ้ อันนี้ก็น่าสนใจ น่าสนใจ ไม่รู้จะมีอีกไหมนะ เดี๋ยวดูใน list นะ อันนี้คือเป็นการซื้อแบบตลับทั้งหมดนะครับ ที่ลุงแมวซื้อมาเนอะแต่ว่ามีอีกจำนวนมากทีเดียวนะครับ ที่เป็นการซื้อแบบ ดิจิตอลนะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ แล้วก็จะ run through ไปด้วย โอ้โปเกมอน ZA นะครับโปเกมอน ZA นี่คือแนะนำเลยทันทีนะครับ อันนี้คือหนึ่งในเกมที่ อยากจะแนะนำสุดๆเนาะ ใครที่ซื้อ Switch ไปเล่นอะไรนะครับโปเกมอน ZA คือคำตอบนะครับคุณขา ก็เป็นเกมโปเกมอนที่สนุกมากนะครับ เป็นเกมโปเกมอนสมัยใหม่ เราเห็นตัวโปเกมอนเคลื่อนไหวเนอะเป็นการ action แบบเรียลไทม์ใช้เวลากับเกมนี้ได้อย่างมากมายนะครับ ถ้าไม่รู้จะซื้ออะไรไปเล่นกับ Switch 2 Pokemon ZA คือคำตอบสำหรับลุงแมวใน list ที่พูดมาทั้งหมดนะ Pokemon ZA มาแรงอันดับหนึ่งนะครับ ก็ถ้าจะมีคำว่า Game of the Year บน Switch อะสำหรับลุงแมวมันคือ Pokemon ZA ในปี 2025 นี้นะ เพราะว่าลุงแมวใช้เวลาน่าจะเยอะที่สุด สนุกที่สุด อินที่สุดนะครับ ให้ความพักผ่อน ให้ความบันเทิง อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าต่อติดง่ายเนาะหยิบมาปุ๊บก็เล่นได้เลยนะครับ ต่อให้ 2-3 เดือนยังไม่ได้เล่นตื่น เอ้ยไม่ใช่แบบตื่นมาอีกทีมาเล่นอะไรเงี้ย ว่างๆปุ๊บมาเล่นก็ยังสามารถเล่นได้นะครับ คือมันต่อติดได้มีกลไกของความเป็นโปเกมอน ซึ่งมันดีมากมันดีมากนะครับ ตัว Mario Kart World นี่เป็นอีกเกมหนึ่งที่ถ้าพูดกันตรงๆคือลุงแมวก็ไม่ได้อินอะไรมากนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เป็นความสนุกที่จับต้องได้แหละ แล้วก็เป็นความสนุกสำหรับทุกเพศทุกวัยสำหรับทุกคนเนะเป็นมาริโอรถแข่งนะครับ แต่ว่าถามว่าโดยส่วนตัวเนี่ยไม่ได้อินสุดๆนะ แต่ว่าก็สำหรับใครที่ซื้อ Nintendo Switch ไปแล้วก็เป็นสายครอบครัวเล่นกันได้หลายคนเนี่ยเกมนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเกมที่น่ากดเหมือนกันนะ ตัว Hitman นะครับนี่ Hitman เนี่ยเพิ่งตอนแรกที่ซื้อมานะ ตอนที่เครื่องออกแล้วก็รู้สึกเสียใจประมาณนึง เพราะว่ามาเล่นไม่ถนัดเลยนะ แล้วก่อนหน้านี้ก็พยายามกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งก็เล่นไม่ถนัดเลยนะครับ โกรธมากเหมือนกันว่าแบบเออไม่น่าซื้อมาเลยนะ แต่ว่าเมื่อเราได้ G7 ไม่ใช่ G8 Plus มานะครับ มาเล่นกับตัว Hitman เนี่ยประสบการณ์ตรงนี้ดีขึ้นมากนะ ใครอยากเล่นเกม Third Party นะครับ สายลอบเร้นน่าจะเป็นหนึ่งในเกมสายลอบเร้นที่ดีที่สุดเลยนะ Hitman คือคำตอบนะครับท่านผู้ชมจะเล่นไปได้ในทุกที่นะครับ แบบเพลิดเพลิน อันนี้ลุงแมวเชียร์นะ แต่ว่าเหมือนกับว่าในการจะเก็บ challenge มันต้องต่ออินเทอร์เน็ตด้วยนะ อันนี้ก็อย่าลืมต่ออินเทอร์เน็ตตอนเล่นด้วยแล้วกันนะ ต่อไปตัว Star Wars Outlaws นะครับ กับตัว Assassin's Creed Shadows นะ จริงๆลุงแมวเป็นแฟนของ Ubisoft อยู่แล้วทั้ง 2 เกมนะ คือ Ubisoft เนี่ยลุงแมวจะชอบนะ มันจะมีกลไกบางอย่างที่ ลุงเนี่ยชอบเล่นนะครับ เอาเป็นตัว Star Wars Outlaws ก่อนนะ ตัว Star Wars Outlaws เนี่ยมันสนุกตรงที่ลุงแมวชอบ Watch Dogs Legion อยู่แล้วนะครับ พอเล่นตัว Star Wars Outlaws เนี่ยมันก็เหมือนกันคือมันเป็นเกม ลอบเร้นนะ เข้าไปในพื้นที่จำกัดใช่ไหมพื้นที่อย่างเช่นแบบเป็นแผนที่อะไรเงี้ยเข้าไปแล้วก็จะมีmission ให้ทำเช่นไปเอาของไปกดนู่นกดนี่นะแล้วระหว่างทางเนี่ยเราไม่ได้มีพลังเยอะนะครับ เราก็ต้องใช้การลอบเร้นใช้น้อนนิกส์นะครับเป็นตัวสัตว์ประหลาดที่อยู่กับเราเนี่ยนิกใช่ไหมใช่นิกเนาะซึ่งจะสั่งให้เขาเปิดประตูได้ กดระเบิดได้นะครับ หรือว่าไป distract ศัตรูนะไปแบบว่าหลอกล่อศัตรูแล้วเราก็เข้าไปจัดการได้อย่างเงี้ยตัวเราเองเนี่ยก็หลักๆก็คือใช้เป็น stealth เป็นหลักนะแล้วก็อาจจะมียิง action อะไรบ้าง ซึ่ง action ก็มีเยอะนะ แต่ว่ามันไม่ใช่เกมแบบ action หลบเข้าที่กำบังแล้วยิงอะไรมันไม่ใช่แนวนั้นนะครับ มันเป็นแนวแบบ stealth แล้วก็ลอบเร้นตื่นเต้นอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ แต่ว่าก็มีพวกเลเวลมีอะไรเยอะนะ ซึ่งสนุกนะถ้าถามลุงแมวมันมีความเป็น Open World แบบ Ubisoft ด้วยนะครับ แล้วก็มาเล่นในโหมดพกพาแบบนี้เล่นได้เพลินเลยหน้าจอใหญ่ด้วย กราฟิกอาจจะไม่ได้ 60 fps แต่ถือว่าดีมากพอในการเล่นนะ อีกอันหนึ่งก็คือAC Shadow ใช่ไหมอันนี้เพิ่งออกนะครับ แล้วลุงแมว เล่นไปแล้วน่าจะ 4-5 ชั่วโมง คือจริงๆเล่นลุงแมวเล่นบน Play 5 ไปแล้วประมาณ 10 กว่าชั่วโมงนะ แล้วก็ไปเล่นบน Xbox Ally อีกนะครับ แล้วก็มาเล่นบนนี้คือก็ชอบแหละ แต่ว่ากราฟิกอะไรเนี่ย ตอนแรกที่ออกมาก็ถือว่าดีใช้ได้นะ แต่พอเขาออก patch ใหม่มาดีกว่าเดิมนะครับ ลื่นไหลกว่าเดิม คมชัดกว่าเดิมนะ ก็ 30 กว่าแล้วอะถึง 40 อะไรเงี้ย คือรู้สึกว่ามันนิ่งลื่น จนรู้สึกว่าสามารถเล่นเกมนี้บนตัว Nintendo Switch 2 ได้อย่างสบายนะ คือไม่ได้รู้สึกว่าต้อง มีการ compromise ในแง่ คุณภาพอะไรมากนะครับ แล้วก็แน่นอนย้ำอีกทีว่าจะต้องเล่นกับตัวจอยเสริมนะจอยเสริมนะครับ เล่นเล่น ธรรมดานี่อาจจะไม่ได้อินมากนะมันยากเกินไปนะครับ ยากเกินไปนะ Kirby and the Forgotten Land นะ Kirby and the Forgotten Land เนี่ยจริงๆมันเกม Switch 1 ใช่ไหมแต่ว่าก็ ถูกอัปเกรดนะครับบนตัว Switch 2 ด้วยลุงแมวเล่นไปได้นิดเดียวนะ แต่ว่าทุกครั้งที่เปิดเล่นน่ะก็จะรู้สึกถึงความสุขนะ ความน่ารักนะครับ เคยได้ยินไหมแบบว่าน่ารักจนอยากจะร้องไห้เออใน Kirby and the Forgotten Land เป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ตัว performance อะไรก็ดีแล้วเขามีเนื้อหาเติมเพิ่มมาด้วยนะครับ ถ้าใครเล่นบน Switch ถ้าใครหาเกมแนว Family เล่นนะ หรือเล่นคนเดียวก็ได้แต่ว่าอยากจะฮิวใจน่ารักไปเรื่อยๆนะครับลุงแมวว่าอันเนี้ยเล่นได้ไม่มีพิษไม่มีภัย หรือว่าซื้อให้น้องๆหนูๆนี่ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ ตัว Fantasy Life i นะเกมนี้ จริงๆเป็นออกมาในจังหวะก่อนที่ Switch จะออกนะเป็นช่วงรอยต่อพอดีนะครับ แล้วก็ ลุงแมวเป็นแฟนของ Fantasy Life บน 3DS มากนะครับ ชอบมากเลยถ้าเปรียบเทียบกันกับภาคนี้ลุงแมวรู้สึกว่าภาคนี้มัน complex ไปหน่อยมันแบบมีเรื่องมีอะไรจริงๆ เราไม่อยากทำอะไรนอกเหนือไปจากการที่เข้าไปในหมู่บ้านแล้วเราก็เลือกอาชีพของเราใช่ไหมแล้วก็พัฒนาสายอาชีพเราไปอาจจะมีเนื้อเรื่องบางๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าในภาคนี้สำหรับลุงแมวเองลุงแมวว่ามันมีเนื้อเรื่องเยอะไปนิดนึง <laughs> มันอาจจะไม่ได้ดูเป็น Fantasy Life แบบเบาๆฮิวใจอะไรแบบนี้เท่าไหร่นะแต่ก็ถามว่าสนุกไหมก็สนุกนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในเกมที่หลายคนชอบกันมากนะ การเล่นบน Switch 2 เนี่ยได้ 60 FPS นะครับผมทำให้เราสามารถรับบทเป็นนักรบนะไปตีมอนอะไรได้ง่ายขึ้นลื่นไหล แล้วก็กราฟิกบน Switch 2 เนี่ยต่างกับ Switch 1 พอสมควรในแง่ความสวยงาม ความลื่นตานะอันนี้ก็เชียร์นะครับ อีกอันหนึ่งคือ Trail in the Sky First นะครับ Trails เนี่ยเป็นซีรีส์ Hardcore RPG ของญี่ปุ่นนะ ซึ่งลุงแมวพยายามจะเล่นอยู่หลายรอบแล้วมันเป็นมหากาพย์แห่งเนื้อเรื่องถูกปะ อันเนี้ยเขาอุตส่าห์ทำให้แล้วนะ กลับไปที่ปฐมบทนะครับ จุดเริ่มต้น แล้วเท่าที่ลุงแมวลองเล่นดูเนี่ย โอ้โหเขาตั้งใจมากนะ จริงๆ ควรจะเป็นหนึ่งในเกมที่เข้าชิง Game of the Year ด้วยซ้ำสำหรับลุงแมวคือตั้งใจทำเกมเนะเสียงพากย์มีตลอดนะครับ กราฟิกสวยงาม รายละเอียดดี แอคชั่นสมัยใหม่นะ ผสมปนเประหว่างความเป็น แอคชั่น turn-based เนาะกับแอคชั่นแบบ real time ไม่มีอะไรให้ติกันเลยนะ แต่ว่าเกมนี้มันเป็นเกมดูดวิญญาณนะมันต้องเล่นนานเล่นลึกนะครับ อันนี้คือสิ่งเดียวที่ทำให้ยังไม่ได้เล่นนะ แต่ว่าถามว่าเกมดีไหมเกมดีนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือตัว Super Mario Brothers U Deluxe เกมนี้เนี่ยก็เป็น platformer ที่ยากหัวร้อนนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ตามหาเกม platformer เล่นสาย Mario เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่แนะนำ จริงๆมีอีกอันหนึ่งก็คือ Mario Wonder นะครับ ตัวนั้นก็ดีนะ แต่ว่าตัวSuper Mario Brothers U Deluxe เนี่ยถูกอัปเกรดให้เป็น 60 FPS แล้วนะ เพราะฉะนั้นก็เล่นแล้วก็ลื่นตานี่แนะนำนะครับ แต่ยากนะยากนะ ถ้าเล่นกับผู้เล่นมือใหม่นี่คือหัวร้อนมากนะ ต่อให้เป็นผู้เล่นที่เล่นมานานแล้วนะครับ ก็ยังรู้สึกว่า challenge มากๆ ถ้าเล่น 2 คนนี่คือต้องประสานกันดีๆนะ อีกอันหนึ่งที่ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ ก็คือตัว Raidou หรือ Raidou Remaster เห็นไหมแค่พูดยังชื่อไม่ถูกเลยนะครับ อันนี้เป็นของ Atlus เกมแรกนะครับที่ออกมานะเพื่อเฉลิมฉลองการออกของ Switch จริงๆออกทั้ง Switch 1 แล้วก็ Switch 2 อ่ะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกม JRPG ของ Atlus นะซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดใครชอบสาย Shin Megami Tensei เนี่ยก็น่าจะชอบ แต่ว่าเกมนี้ไม่ได้เป็น Turn Based นะครับ เป็น action แบบ Real Time แต่ก็มีความเป็นเกม Atlus อะมีความเป็น Shin Megami Tensei ในแง่ที่รู้มาหมายถึงสไตล์นะ ในแง่ที่แบบว่ามันก็คือ monster ในจักรวาลของ Persona ของ Shin Megami Tensei นั่นแหละเนอะแล้วก็เป็น JRPG เป็นคล้ายๆกับเป็น Light Novel Graphic Novel ไปด้วยนะครับ น่าสนใจน่าสนใจว่าจะเป็นยังไง อันนี้ก็ต้องติดตามกันนะ แต่ว่าถือว่าโอเค อีกอันหนึงก็คือ Yakuza Zero นะครับ อันนี้ก็เป็นปฐมบทเหมือนกันเนาะของเกม Yakuza กราฟิกถือว่าลื่นไหลดีใช้ได้นะครับ เป็นแอคชั่นเหมือนกัน มีอะไรให้ทำเยอะเหมือนกัน อันนี้เล่นไปได้นิดเดียวแต่ถามว่า อันนี้ไม่ต้องการใช้จอยนะ ในการเล่นนะ หมายถึงว่าไม่ต้องการใช้จอยตัว Nintendo Switch ในการไม่ใช่ใช้จอยเสริมเล่นนะครับ สามารถเล่นได้เลยบนตัว Nintendo Switch มันไม่ได้บังคับยากขนาดนั้นนะ ถ้าใครตามหาเกมที่มีเนื้อเรื่อง เล่าเนื้อเรื่องยาวๆนะครับ เริ่มปฐมบทของเกม Yakuza ซึ่งถ้าเราซื้อตรงนี้เนี่ยเราสามารถต่อไปได้เรื่อยๆ มีอีกเยอะภาคมากนะ แล้วก็กราฟิกสวยงาม อยากรู้ว่ากราฟิกสวยงามบน Switch 2 เป็นยังไงนะครับ มีมินิเกมให้เล่นเยอะแยะ มีความเป็น Open World ish คือไม่ได้ Open World สุดๆนะ แต่ว่าก็มีพื้นที่มีบรรยากาศของเมืองอะไรให้เราเดินสำรวจอยู่นิดหน่อย มีมินิเกมให้เล่นอะไรเงี้ย เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็ Guardians of Azuma นะอันนี้เป็นตัว Rune Factory นะครับ เป็นเกมทำฟาร์มที่ออกมาพร้อมกันกับ Story of Season Grand Bazaar เนอะแต่ว่าถ้าGuardian of Azuma เนี่ยจะเพิ่มความเป็น RPG เข้าไปนะครับ จะมีการตี monster มีความเป็นเทพนิยาย แต่ก็มีการปลูกผักเหมือนกันนะ ซึ่งลุงแมวเล่นแล้วลุงแมวก็ชอบนะ มันต่างกันตรงไหนใช่ไหม คือถ้าเกิด Story of Season Grand Bazaar เนี่ย มันคือเกมสายฮิวใจมากกว่าทำฟาร์ม เข้าไปในหมู่บ้านที่เหมือนกับ ตลาดนัดเนี่ยไม่ค่อย popular แล้วนะ เราจะทำยังไงนะครับ ให้ตลาดนัดเนี่ยมีความ popular ก็คือผ่านการทำฟาร์มทำเลี้ยงสัตว์เนะไปเจอคนนั้นคนนี้มี story ต่างๆเนอะแล้วก็มีความพัฒนาการ ซึ่งเราไม่ต้องทำก็ได้นะนี่แล้วแต่เราว่าเราอยากจะทำอะไรยังไงเมื่อไหร่นะครับผมแต่ว่า Guardian of Azuma เนี่ยมันจะมีความเป็น แฟนตาซีมีความเป็นแอคชั่นนะเทพพยดามาขอให้เราช่วยอะไรเงี้ยมันจะมี quest อะไรให้เราทำมันจะมีความเป็น RPG มากกว่า ทั้ง 2 เกมเป็นเกมที่ดีทั้ง 2 เกมเป็นเกมที่ฮิวใจทั้ง 2 เกมนะแต่ว่าโทนก็จะไม่เหมือนกันในเชิงการดีไซน์ก็จะไม่เหมือนกันลองดูว่าท่านผู้ชมแนวไหนนะครับ อีกอันนึง Path of the Goddess นะครับ คูนิสุกามินะอันนี้เป็นเกมที่ลุงแมวรักมากบนตัว PC Game Pass นะครับแล้วก็ตอนที่เขาออกมาก็จริงๆก็ลงเล่นบน PC Game Pass ไปไกลมากเหมือนกันนะคุณแฟนก็ชอบนะแต่ว่าพอเขาออกมาบน Switch ก็ยังไม่มีโอกาสได้เล่นอีกทีแต่ก็ซื้อมาละนะครับอันนี้เป็นหนึ่งในเกมที่ลุงแมวก็อยากจะแนะนำถ้าใครยังไม่เคยเล่นนะการเล่นบนตัว Nintendo Switch ตอนนั้นคุณแฟนก็บ่นๆไปเพราะไปเล่นบน Xbox มาก่อนหน้านี้นะว่ามัน กราฟิกมันไม่สะใจเท่าเล่นแล้วมันแบบเหมือนกับมันเสียของอ่ะเพราะว่าเคยเห็นสวยกว่านี้ไงเพราะว่าดีไซน์เลยเขาเจ๋งมากนะแต่ว่าสำหรับลุงแมวเองเล่นแบบพกพาแบบนี้ก็โอเคนะมันเป็นเกมคล้ายๆกับเป็น Tower Defense นะครับเราสร้างด่านมาเนาะแล้วก็ศัตรูก็จะเดินมาแล้วเราก็บวกกับศัตรูสนุกมากแล้วก็มีความเป็นญี่ปุ่นร่วมสมัยเต็มเปี่ยม ถ้าใครชอบสายดีไซน์นะใครชอบ gameplay แบบสบายๆเป็น Tower Defense อันนี้เป็นหนึ่งในเกมที่น่าเล่นมากนะครับผมต่อไปก็คือตัวZelda Link's Awakening อันนี้เกมเก่ามากนะแต่ว่าพอดีถูกอัปเกรดให้เป็น 60 FPS บน Switch นะครับแล้วก็ปัญหานะของเรื่อง frame rate ในภาคในการเล่นบน Switch 1 ถูกแก้ไขไปหมดแล้วเรียบร้อยถ้าท่านผู้ชมซื้อมาเมื่อหลายปีที่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเล่นแต่ว่าไม่ได้เล่นเพราะมันกระตุกมากเล่นไม่ไหวตอนนี้ถึงเวลาที่จะได้เล่นแล้วนะครับตัวLink's Awakening นะอีกอันนึงที่พลาดไม่ได้นะครับแล้วก็ลุงแมวมีช่วงเวลาที่ดีมากตอนที่เล่นเกมนี้ก็คือตัว Final Fantasy Tactics นะครับ สนุกมากสนุกมากลึกมากฟินมากเนื้อเรื่องก็โอ้โห ต้องไปดูมันคือ Game of Thrones เนี่ยมันมีความเข้มข้นความดราม่าอะไรนะอันนี้ดีนะครับดีเชียร์เชียร์ถ้าชอบtactical strategy อะไรอย่างเงี้ยนะเกมวางแผนน่ะใช้ได้มากบนตัว Nintendo Switch นะครับสาย JRPG น่าจะชอบเลยนะอีกอันหนึ่งก็คือ Bravely Default อันนี้คล้ายๆกันคือ Bravely Default เนี่ยเป็นเกมที่ออกมาในช่วงแรกที่ Switch 2 เปิดตัวนะแล้วก็ลุงแมวก็เล่นเกมนี้เป็นหลักตอนนั้นเลยนะครับเยอะมากเพราะว่ามันเป็นเกม Switch 2อ่ะมันสนุกมากนะแล้วก็ภาพสวย เพลงเพราะเนื้อเรื่องกินใจตัวละครมีเสน่ห์เป็น Turn Based เล่นได้เรื่อยๆเพลินๆลองดูลองดูอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่แนะนำนะครับสาย JRPG เนอะEverybody's Golf Hot Shots นะครับอันนี้เนี่ยจริงๆเป็นเกม Switch 1นะแต่ว่าถ้าเล่นบน Switch 2ท่านผู้ชมจะได้3จะได้60 FPS แล้วก็ไม่คิดว่าจะติดขนาดนี้นะตอนที่เล่นเนี่ยก็ลุงแมวถูกจัดประเภทว่าเป็นหนึ่งในเกมฮิวใจเพราะมันไม่ได้มีอะไรนอกไปจากการตีกอล์ฟสบายๆแล้วก็มีเนื้อเรื่องถ้าถามว่า เป็นเกมแบบไหนคือเป็นเกมเล็กแหละไม่ได้เป็นเกม Triple A เนอะแต่ว่าลองเล่นดูแล้วกันมันฮิวใจมันฮิวใจมันเล่นไปได้เรื่อยๆแก้ปัญหาไปได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำให้เราคล้ายๆกับไม่ ถ้าเรามีอะไรในชีวิตอะมีประเด็นอะไรอะเล่นไอเนี้ยมันจะหายไปเลยเพราะเราถูกดูดเข้าไปอยู่เนี่ยไปโฟกัสกับการตีกอล์ฟนะสนุกนะครับสนุกดีเชียร์เชียร์นะแน่นอนว่าตอนที่ซื้อมาใหม่ๆเนี่ยแล้วก็ต้องลองตัวZelda นะครับทั้ง2ภาคนะก็คือ Zelda Breath of the Wild แล้วก็ Tears of the Kingdom อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเกมที่แนะนำไม่ใช่แค่บน Switch 2 นะคือสุดยอดตลอดกาลสำหรับลุงแมวนี่คือหนึ่งในเกมที่ดีที่สุดตลอดกาลนะครับนี่ยังแล้วก็ที่ลุงแมวซื้อเนี่ยซื้อเป็น เวอร์ชัน Switch 1 นะนี่นะครับเป็นเวอร์ชัน Switch 1 แล้วก็มาอัปเกรดฟรีนะครับบนเวอร์ชัน Switch 2 เพราะมาเป็นตัวสมาชิก Nintendo Switch Online แบบ Expansion Pack ด้วย อันนี้คือสุดยอดแห่งเกมแนะนำนะครับ ใครยังไม่เคยเล่นเล่นเลยนะ คืออันนี้ก็แต่มันเป็นเกม Switch 1 นะ ต้องรู้แต่ว่าถูกอัปเกรดเป็น Switch 2 ก็อาจจะมองได้ว่าเป็น Switch 2 มีอีกอันถ้าไม่เริ่มที่โปเกมอนนะ เริ่มที่ Zelda Breath of the Wild รับรองท่านผู้ชมจะไม่เสียใจ อินสุดขีด สุดยอดแห่งเกมแล้วจะเข้ามาเหมือนลุงแมวแล้วต้องมีเนี่ยถ้าอินนะถ้าอินเนี่ยก็จะไปเรื่อยๆนะครับมี Zelda ให้เราเรียนรู้อีกมากมายนะโอ้มากมายคือเชียร์นะครับ แล้วก็เกมอีกอันนึงคือโปเกมอน Violet and Scarlet นะครับ ความเจ๋งก็คือว่าตอนนี้เนี่ยถูกอัปเกรดเป็น 60 FPS แล้วนะครับ ใครที่เคยบ่นเรื่อง performance ในภาคเก่านะ ภาคใหม่นี้คือ สุดๆนะ คือไหลลื่นมากนะครับ ไปเล่นกันได้ ไปเล่นกันได้ คือเขาว่าภาคเก่าไม่ใช่ใน Switch 1 อ่ะ ตอนนี้ Switch 2 เนี่ยเป็น 60 FPS แล้วไหลลื่นมาก ไปเล่นกันได้นะครับ แต่ถ้าให้ลุงแมวเทียบ 2 ภาคระหว่างตัวZA กับตัวนี้ลุงแมวยังมองว่าตัว ZA ก่อนนะ คือไหนๆก็มีภาคใหม่ออกมาก็เล่นภาคใหม่ก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดจะซื้อภาคเก่าอย่าลืมซื้อที่มันมัดรวมตัว DLC ด้วยนะ มันสนุกขนาดนั้นนะเล่นได้ยาวๆนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือตัว Suikoden นะ 1-2 อันนี้คือเกมที่ถูกอัปเกรดเป็นเวอร์ชั่น 60 FPS บนตัว Switch แล้วเหมือนกันนะครับ Switch 2 นะ ซึ่งถ้าเอาจริงๆ คือลุงมาจำอะไรได้ไม่มากจำได้ว่าเป็น JRPG Classic สนุกนะ เป็นการรวบรวมผู้กล้าเพื่อไปทำภารกิจอะไรบางอย่างนะเราไม่ spoil นะครับ เป็น Turn Based เป็น old school จ๋าๆเลยนะ เป็นกราฟิกแบบ 2D HD ที่ถามว่าสวยไหมเหรอ ถ้าเราเปรียบเทียบกับของ Square Enix อย่างเช่นตัว อะไรล่ะ Octopath หรือว่าตัว Dragon Quest อ่ะอาจจะไม่ได้สวยขนาดนั้นเนอะแต่ก็ถือว่าคุณภาพดีใช้ได้นะครับ แล้วก็ลุงแมวเนี่ยไม่เคยเล่นตอนเก่ามาก่อนนะก็มาเล่นตอนนี้เลย แต่ก็รู้สึกถึงความเป็นโอ s คูลแล้วก็ชอบนะ เพราะว่ามันอาจจะร่วมเวลาร่วมความรู้สึกอะไรบางอย่าง ก็ประมาณนี้นะครับ อัดแน่นเกือบ 30 นาทีสำหรับตัว เกมนะที่อยากจะแนะนำนะครับบนตัว Switch 2 ที่ลุงแมวเล่นมาแล้ว จริงๆก็คือเกมทั้งหมดนั่นแหละที่เล่นมานะแล้วก็พูดถึงว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับเผื่อใครที่สงสัยว่า เล่น Switch 2 มันมีเกมอะไรเล่นบ้างก็จะมีประมาณนี้ลองฟังดูว่าใช่ท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับแล้วก็แน่นอนอย่างที่เล่าให้ฟังนะว่าช่วงนี้ลุงแมวลุ้นโบนัสอยู่นะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมจะซื้อ ของเนี่ยก็อย่าลืมกดลิงก์ในตะกร้านะครับในวิดีโอนี้ด้วยนะก็ลุงแมวก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะแล้วก็จะได้ยอดโบนัส tier 2ที่ลุงแมวลุ้นอยู่นะครับก็จะได้ปีหน้าเราจะเป็น full time YouTuber นะถ้าได้เงินก้อนนี้มาก็จะช่วยลุงแมวได้มากเลยขอบคุณมากๆนะครับโอเคลุงแมวขอลาไปแล้วนะเจอกันวิดีโอถัดไปนะครับเจอกันใหม่วิดีโอถัดไปขอให้มีความสุขสงบแล้วก็สุขภาพดีทุกท่านสวัสดีครับ